สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิว แล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ เราได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออกนะคะ เราก็เลยมาปีนเขาหาเห็ดละโงกกัน ต้องรอลุ้นนะคะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะออกไหมอ่ะ
เปิดไปว่าปีเอาหัวปีเห็ดเพาะข้าวนี่
หืม
อืมเราเจอแล้วเจอเห็ดเพาะ
โอ้ย มีเห็ดเพาะเท่าด้วยนะ
โอ้ยนี่นี่
โอ้ยคุณน่ะ โอ้ยอืมเจอเห็ดเพาะแล้วนะ
ออกอยู่บนทางเลยได้นี่
เออ นี่เราเจอเห็ดเพาะก่อนเลยนะคะ สามดอกแรกแหกหมาน เราก็จะหาเห็ดละโงก เอ่อ
อุ้ย
ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
มันไหนมา
เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดอะไรอู้เห็ดพึ่งขมนะทุกคนโอ้
ไหนไหน
นี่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 อ้า
โอ้โห
ว เห็ดผึ้งขมไหมพี่น้อง นี่อันนี้อีกดอกหนึ่ง
อืม
อ้าพี่น่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเท้ามันนะ ตัดออกเลยเนาะ
อือหื
นี่นะคะทุกคน
องามขนาดป้า
อืมพี่น้องเห็ดผึ้งขมไหมป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบออกมาทั้งสามดอกเลยได้ไหมโอ้โห
ปั๊บ
โอ้โห
เฮ็ดเพิ่ง
เห็ดผึ้งขม เออป้าดพี่น่ะป้าด
หุ่นทั้งเทิงหุ่นอีกดอกหนึ่ง
ใส่
น้ำขึ้นไปทั้งเทิงหุ่น
เขาไม่เห็นเนี่ย ดอกไม่ใหญ่แต่ก็พอดีนะ พอดีกินเลย
กำลังหนุ่มอยู่เนาะ
อืม ยังไม่แก่อะกำลังแบบอู้กำลังออกเลย
น่าจะเพิ่งออกวันนี้
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งโตเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่นี่นี่แหวกเราต้องแหวกปลาดูนะ
นี่
นี่ทุกคน นี่เก็บดอกนี้ก่อนเลย
อืม
อุ้ยมันโดนกัดแล้วตัว โดนแทะ
แสดงว่ากินได้
กินได้ มันกินได้เหรอเห็ด แต่ที่อื่นไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรอะ่ะ
อืม
แต่นี้เราเรียกเห็ดผึ้งขม
ในแต่ละพื้นที่เนาะพี่ๆก็คอมเมนต์มาให้เราได้รับทราบบ้างเนาะว่า
ใช่ว่า
เรียกว่ายังไง
แล้วทำกินเนี่ย อ่า เรารู้แค่ว่าเอาไปก้อยกับแกงใส่เห็ดละโงกเห็ดอะไรพวกนี้ แต่ว่าอย่างอื่นเราทำไม่เป็นก็ลองให้ FC คอมเมนต์มาดูนะคะ ว่าทำอะไรกินได้บ้างนะสำหรับนี้มีวิธียังไงนะคะฝนจะ
ป๊าด
พี่น้องฝนใจแล้วฝนใจแล้ว
มองขวดน้ำเข้าเจ้าเลย <laughs> ป๊า
เนี่ย
ด
อ้าอันนี้คือสิ่งที่เราตามหา
โอ้ดีใจแห้ง
เห็นแล้ว เห็นแล้วงงเหลืองอุ้ยพี่น้องว้าย
ครับโอ้ย
อุ้ยสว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 ย
ขนลุกขนลุก ดีใจแห้ง
ค่ะสวยค่ะปาดไม่คิดว่าเราจะได้นะ เราคิดว่า เอ้ยเราขึ้นมาเราไม่คิดว่ามันจะได้ไง เราคิดว่าเราจะได้แค่เห็ดผึ้งขมกลับไปอะไรเงี้ย
เออ
ก็ยังคิดเมนูไม่ออกเนาะไอเต๋อบอกว่าก้อยอร่อยนะแล้วก็อ่ะก้อยก็ก้อย
อืม อ่า เห็นอะไรแวบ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 มองมาจะใช่หรือไม่ใช่นี่นะฮะ
ใช่ ปกติมันจะมีลูกเหลืองๆที่มันคล้ายๆไง
อือฮึ
ที่มันเป็นผลไม้อ่ะ เราก็คิดว่าวิใช่เหรอ ไอเต๋อเดินมาอุ้ยใช่จริง ๆ ด้วย
มาอีกแล้ว
มาเรียกแล้วพี่น้องสองดอกแหกหมาน
ไปครับผม
จะพี่อีกอืมนะอ่าเก็บไหมเฮ้ยเก็บเลย
เอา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 
เฮ็ดมันขึ้นหลาย
เก็บเลย ตัวดูเดี๋ยวเขาจะเก็บให้ดู เก็บอย่างนี้เลยโอ้โห
แต่ว่าคนในเมืองเขาจะเฮ็ดยูคา
เพชรยูคาอ๋อ
โอ้ยเห็ดยูคาบอ
แม่นไอ้น่ะเฮ็ดยูคา แต่เฮาเฮาเฮ็ดมันขม
อืม
อันเดียวกันกับเฮ็ดยูคา
อันเดียวกันเนาะ
อ๋ออันเดียวกันนะครับ
อุ้ยเราไม่รู้นะคะ เราก็เรียกแต่เห็ดผึ้งขมนะนี่เต็มเลย
แม่นที่จริงที่จริงมันมีเสียงเฮ็ดยูคา
โอ้
เก็บเลยนะครับ
เก็บเลยเก็บเลยโอเค
เห็ดเพาะบ้าน
เถาแล้ว
แต่ว่ามันกินได้นะ เอาอันนี้ออก
อ๋อ
กินได้ อืม
แบบนี้ก็กินได้เหรอ
กินได้ มันจะกึดๆเลย
โอ้
อ๋อ
นี่เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวเก็บช่วยน้องนะคะอ้าหลายแห้งตัวระวังตัวเหยียบนะ
อืม
แล้วก็จะเอาไปก้อยกินนะคะ
ก้อยเอาเอาก้อย
ก้อยเห็ดยูคานะ
ก้อยคือแบบก้อยเนี่ยแต่ว่าเราต้องต้มให้เอาน้ำขมออก
อืม
อืม
อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยนะ
ไหนอ่ะตัวมาดู ไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งอะไรนะ แต่สีมันสวยมากดูดิ เนี่ย
อือหือ
เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเขาเก็บเมื่อกี้
อ๋อ
นี่ เนี่ย สวยไหม
สวยสวย
เห็ดผึ้งนะ เดี๋ยวเขาจะเก็บ อันเนี้ย
อ๋อทั้งเทิงกับเห็นเลยนี่
เออเขาป้าดเขาบ่เห็น
หุ่น หุ่นเฮ็ดบักหลายหนึ่ง
ไม่เห็นเห็นแค่นี้
เอาเอาเอาเก็บเอา
เนี่ยเห็ดผึ้ง โอ้ยพี่น้องเห็ดผึ้ง
มานมานมาน
ป้าดเบิ่งมีกับอันใหญ่ใหญ่เด้นี่อืมเห็ด เห็ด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  เห็นแต่เห็ดผึ้ง
โอ้โห
อุ้ยอ๋อ
เป็นไง
อ๋อ
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอา
อันนี้
นี่อืมอ๋อน่ะโอ้ยพี่น้องอ๋อค่ะขนาดค่ะขนาดโอ้ยคือนะอีกดอกนึงก็เลย
นี่ใครมัน มันขึ้นไปข้างเทิงนี่แหละ
นี่บอก
อ๋อ
ว้าอ้าวเธอ
อยู่ข้างใน
เอออืมแม่นตี้นี่น่ะ
แมนแมน
บ่แม่นดิ
นี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่นี่นี่มาจากพุ่นละอืม
เออแม่นอยู่ซั่นน่ะอุ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่โอ้ยกับเขากับข้างเนาะ
นี่นี่ไข่มันนี่ก็ได้อุ้ยไข่มันหลายอยู่
ป้าพี่น้องพี่น้องนี่เดี๋ยวเอามึงก่อนมึงก่อนเนี่ยนี่นะวู้
เห็นอยู่เห็นละโงกเป็นไงนี่นี่นี่อีกไข่หนึ่งหาเบิ่งคักดู
ใช่ใช่
เห็นปะ
เนี่ย
เออ
น่าฮะ
สองไข่พุ่น
แม่นบ่ แม่นได้นี่
แม่นละเนาะ
นี่อ่าพี่น้องกำลังออกเลย
หมานหมานหมาน
มันค่ะเห็ดละโงกไอ้เห็ดเห็ดยูคาเราไม่เอาแล้วนะคะ
เปลี่ยนแล้วหนักแล้ว
มันเยอะแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ยหมานหมานหมานน้ำกันครับมื้อนี้
อืมมันคักมันคัก
ใช่ใช่ใครมันน่ะ
เห็ดคือเห็ดเห็ดละโงกเหลืองมันจะมันจะดอกเล็กอย่างนี้นะ
อือฮึ
ถ้าเห็ดละโงกขาวมันจะดอกใหญ่ไข่โต
อ๋อ
ไปดู
ไป หาแถวเปิ่นผู้นี่แหละโอ้โห
โอ้โห ฟาด
เห็นไหมโอ้โห
ไข่ไดโนเสาร์ หืมน้องเนาะเอาซูมเข้าไปดูมันนี่นะอืมงัดขึ้นมาเนาะโอ้โห
สุดยอด
โอ้โหอันนี้ละโงกขาวนะคะ ทุกคน อันนี้คือละโงกขาวนะ
ดูเลย มันมีมันมีเชื้อมอยู่นะ
ไม่มี มีเชื้อมีเชื้อ นี่ อันนี้คือไม่ต้องสืบถ้าใหญ่แบบเนี้ยละโงกขาว
คร
นะทุกคนั
บชั้นเลยวะนี่
โอ้ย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 หมาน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 แล้วโอ้ยพี่โอไปหากันตัวหากันตัวดูในอย่างมีแต่เห็ดพึ่งขมนะน่าสงสารมากดูสิ
อ๋อเต็มตะกร้าเลยวะนี่
อืมไปหาตัวหาตัว
ครับ
ถ้าบานๆอย่างนี้เราจะเก็บเอาแต่ดอกมัน เราก็ตัดเชื้อมันไว้ตรงนี้ มันบานแล้วอ่ะ
น่าจะออกก่อนเพื่อนเลยตัวนี้
ใช่ อันนี้ยังแข็งอยู่นะคะ แค่ว่าแค่แบบว่าน้องไอ้ดินมันเอียงนะ
อือฮึ
แต่เราจะเอาเท้าไว้นะ แบบว่าเนี่ย ฝังดินไว้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเชื้อให้ปีถัดไป
อือฮึ
อย่างนี้เลยนี่อันนี้อันนี้เพิ่งบานเมื่อเช้าเลยเนี่ย
อืม
แต่เราก็จะเอาแค่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเท้าเท้ามันเราจะเอาไว้ เราจะเอาแค่นี้
ไป
สี่ดอกนี่เดี๋ยวนะเขาให้ดู แล้วงอกเหลือง แล้วงอกเหลืองเลยสี่ดอก อ่ะ อันนี้ก็ยังแกงได้อยู่นะคะ พวกน่าจะบานอ่าช่วงกลางคืน อืม ช่วงเช้านี่แหละ น่าจะช่วงเช้าไปมาค่ะ
ไป
ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เห็ดของเราหนึ่งตะกร้า
ไหน ยังอีก
นี่
หันหน้ามา
หนึ่งตะกร้าใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเห็ดรวมนะคะ อยู่เรายังไม่ได้แยกเนาะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งขมเนาะหรือว่าเห็ดผึ้งยูคานะคะ ก็ดูข้าวเราเริ่มงอกสวยงามแล้วนะคะสำหรับนาตะกร้าของเราอีกนานเราก็จะได้เป็นฤดูดำนานะคะเราจะได้มาดำนากันเนาะก็อ่ะเดี๋ยวแอดจะเอากลับไปแยกที่บ้านนะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support และคอยสนับสนุนนะคอยให้กำลังใจและคอยชมคลิปให้กับแอดวิวแล้วก็แอดเตอร์นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ